Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
เปิดผ้าม่านกั้งออกมาสวัสดีเป็นทางการคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อากาศดี นี่ก็คือผักหูแมวอีกชนิดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่มีอย่างน้ำนมพร้อม มีอยู่สองชนิดอยู่น้ำกันเนี่ยแต่ว่าเอเดลที่เอา หูแมวชนิดนี้เนาะ นี่มีอยู่สามต่อต้นตัวนี้ นี่ อวบๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะท่านสวัสดีแล้วค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ เฮ้ยออกดอกหมดแล้วพี่น้องเลย บานโอ้นี่เด้ ยังมีอยู่นี่พี่น้อง ข้างทางมันต้อง เข้าไปในในจักหน่อยมีบ่เนาะ <coughs> เห็นบ่ค่ะนี่ ออกดอกแล้วนี่ นี่ ทางรอและย่างเนาะเอาหมุน โอ้นี่ก่อนข้างในหน่อยนึงเนาะ เห็นบ่ค่ะ <coughs> นี่ โอ้ท่านใส่ถุงมือพี่น้องเลยเอาอีกแล้วเห็นผักเรา จ้องตาที่เก็บโลดเนาะนี่ นี่ค่ะ ผักกาดทะเล อ๋อผักกาดหินทะเลเนาะนี่ เห็นบ่ค่ะดอกเขาชี้ขาวๆนี่เห็นบ่ นี่ แซ่บค่ะ เอามาทั้งย่วงเลยแบบทีนี้เอา อืม เบิ่งแก่แล้วนี่ดอกอืม บ่เอาเด้อค่ะ นี่ บ่ค่ะเห็นสังเกตเห็นดอกมันขาวๆบ่ แดดก็ออกแต่เช้าแต่เช้าเด้อพี่น้อง แก่เบิดค่ะ ได้ดอกก็สิย่างเลาะไปนี่ล่ะนี่เนาะ สะท้อนแสงบ่นี่ย่างไปนี่ล่ะไปเก็บ <coughs> ผักแซ่บผักนัวเเดียว เนาะ เอเดียวก็สิเอิ้นผักบุ้งทะเลละค่ะ ผักบุ้งอีกชนิดหนึ่ง โอ้เบิ่งดู เป็นสวนแล้วหมองหันเนาะโอ้ยพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งบ่มันแก่บ่ล่ะบ่ อากาศหิน น้ำกำลังลงกำลังขึ้นนี่พี่น้อง นิ่ง อากาศร้อนแต่เช้าเลยสิบเจ็ดองศาตอนขับรถมาเนาะค่ะพี่น้อง มีหอยนางรมบ่แถวนี่ หืม จอบเบิ่งดูพี่น้อง มาเก็บผัก หาฟุกหาพอหอยนางรม เนาะทะเล Denmark นี่มีหอยนางรมให้เก็บเด้อแต่ว่ามันมันสิมีเป็นบางพื้นที่เนาะค่ะ นี่ค่ะมีสะพานไว้คนไปโดดน้ำตามเนาะอาบน้ำ เย็นสบายจวบบางหันเห็นคนมาโดดน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย เออเป็นตาหนาตกป่าแท้ ไปค่ะไปหาเก็บผักเฮา ไปต่อกันเลยค่ะ เบิ่งดูพี่น้องย่างเลาะหาดมา ย่างเลาะหาดมาพี่น้องเอ้ย ยังว่าท่านได้พอพักเลยอู้น่ะต้องไปพอหมองเก่าว่าหน่วยย่างอีก หาดเดียวกันนี่ก็บ่มีผัก เนาะ บ่มีผักตัวเดียวกันที่ต้องการไหมมันอยู่คนละ คนละฟางพูนต้องพูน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 ไปอีกไกลด้านนี่นี่ขนาดซูมเลยด้วยนี่ เอาซูมกลับขึ้นก่อน นี่เนาะ ประมาณนี้ยังว่าท่านพ่ออยู่ พี่น้อง อุ้ย อุ้ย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  เว้าถึงกับพอแล้วพี่น้อง นี่ ตาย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  มองนี่ย่างงามเลย เด็ดตัวพี่น้อง หาก่อนเด้อนี่เห็นบ่ค่ะ วาย มันแก่เบิดและบ่นี่ หักยาวว่าไดมัน อยากแก่เนาะนี่ แซ่บแซ่บพี่น้องมัน กินซอสก็ได้ค่ะ พอ โอ้ นี่พี่น้องเลย เดี๋ยวเด็ด เต็มกับมือกันอวดพี่น้อง แดดส่อง โอ้ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ผู้ใดหูซื้อบ่ เดี๋ยวบ่หูซื้อเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิเอิ้น ผักหอมทะเล อีกชนิดหนึ่งนะเนาะ ผักบุ้งทะเลอีกชนิดหนึ่งเนาะ แล้วแต่ฐานะเรียกเด้อพี่น้อง ว้าย ยังบ่ทันได้ฮอดหม่องพุ่นเลยคิดว่าบ่มีหม่องนี้ไหม ลองเลาะเบิ่งซื่อๆล่ะพี่น้อง ตามจริงก็ไปหม่องเก่าพุ่นล่ะ หลายหม่อง หม่องนี้ นี่เด็ดเอาอ่อนๆ อ่อนๆเลยพี่น้องเอาไปพัดกันแซ่บค่ะ ประมาณนี้เนาะ เสียงคนออกกำลังกายยามมื้อเช้าพี่น้อง ปากแห้งบ่ได้ เดี๋ยวคนสิสงสัยว่าเอ็ดเอลเฮ็ดหยังเนาะ มื้อนี้ก็ตื่นขึ้นมาช่วงอยากเป็นหวัด ไป เก็บผักต่างจังหวัดเมื่อยหลายพี่น้อง เฒ่าแล้วเนาะ อุ้ยอุ้ย บ่เด็ดยาวแล้วค่ะเพราะว่าการมันก็สิ แก้ปัญหาเนาะนี่ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง จากนิ้วมือหนึ่งเนาะ นี่ เดี๋ยวก็สิใส่กระตานี่แหละค่ะ เอาถุงมานำอยู่เนาะก็สิแยกแยะใส่กระ ถุงแต่ตอนนี้บ่ทันได้แยกดอก ตอนนี้เก็บก่อนค่ะ ยังพอมีให้เก็บอยู่นี่ เห็นบ่ ต้องแหวก ผู้ลางคนก็ขันมักยาวก็เก็บยาวได้เนาะ แต่ผู้มีแขวยำเนาะ แต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้องกรอบมัน มันมัน เด็ดโอ้ย เดี๋ยวเอเดี๋ยวต้องหาถุงมือใส่ด้วยนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสิคัน เอาขออนุญาตก่อน เก็บคอนี้เสร็จก่อน เนาะ นี่ค่ะ อ่ะไปต่อค่ะพี่น้อง ใส่หาถุงมือใส่พร้อมหมดละ นี่ผักเรา เอาละสิ เห็น ผักกาดหินทะเลเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่า เบิง มาพอผักบุ้ง ผักบุ้งอีกชนิดนึงค่ะแบบปาดปาดปาด อ่อนๆเลย เก็บ โอ้มันยังต้นอ่อนๆอยู่พี่น้อง อ๋อแก่เบิดพี่น้อง คน คนมาอาบน้ำพี่น้องเสียงดัง เนาะเอ็ดแอลชิบเบาเด้อ เก็บเด้พี่น้อง บ่ไปหลายไปย่างละน้อยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่มีเวลากินอู้ ยัง <coughs> แม่ง ระวังบ่ใส่ ถุงบ่ได้คน บุ่งเริ่มมีบุ่งมีหยังเนาะพี่น้องว่านำบ่ โอ้ยผักนี่กำลังใหญ่กำลังแตกค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะผักชนิดนี้ก็เลยเนาะ ชนิดนี้ก็กินได้นะค่ะ นี่ มันสิออก เผ็ดเผ็ดหื้นหื้นหมกเข้าไปหนึ่งใส่ป่าไปเฮ็ดอันเมนูป่านะคะพี่น้อง อ๋อนี่ สำหรับเมนูป่าค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวบ่มีเมนูป่ามื้อนี้ก็สิบ่เก็บไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะหลายโพดพุ่น พุ่น ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแพงแล้วพูนยาวไปพูนละ เดี๋ยวก็สิเก็บ กินมันนี่ออกชุนๆหน่อยพี่น้อง เพราะว่า ผักชนิดนี้ไหม ปั๊บนี่ดอกกระเทียม เฮ็ดหยังก็เก็บโอ้หม้องนี้มีปลากระเทียมค่ะพี่น้องเห็นบ่ แซ่บค่ะพี่น้อง ติดใจ เนาะ ไปชิมรสชาติของมันจ้าๆแล้วก็ติดใจเด้อค่ะพี่น้อง เนาะ ที่เดี๋ยวก็ต้องมาเก็บอีก ไกลปานใดก็ มาเด้อ มันอยากเนาะมีเก็บปีละเที่ยนึงเนาะ หน้าหนาวก็ตายเบิดพี่น้องเลย ตายเหลือแต่ เงามันรากมันก็สิขึ้นมาใหม่ทุกปีเนาะ ยังบ่มียอด นี่ค่ะ อันนี้เคยอ่านในหนังสือกินได้นะคะพี่น้องคะ ตาม ภาษาเอสเอลล่ะค่ะ หาผัก หาผักมันแซ่บมันนัวมากินเนาะผักตามธรรมชาติปลอดสารพิษเนี่ย มื้อนั้นผัดรวมกันแซ่บ อ๋อ แหวกหาเอายอดมันพี่น้อง ยอดผัก ผักกาดทะเล มีหลากหลายชนิด เนาะ หลากหลายชนิดเราก็หาเรียกเอาอันใดแซ่บอันใด มักเนาะ เห็นบ่ค่ะ ผักอย่างอื่นก็แก่ออกดอกเบิดแล้วกินเก็บบ่ทันเนาะ มันร้อนมามันก็ออกมาเร็ว เฒ่าเร็วค่ะพี่น้อง ของทะเลส่วนมากเป็นนึ่งใส่ปลาแซ่บอะ โอ้มีต้น ผักอันนี้แก่เบิดนี่ แถวนี้เริ่ม เป็นยอดโป้งยอดหลายแล้ว พอได้เก็บอยู่เนาะ นี่ต้องแบบนี้ สุดยอดนะพี่น้อง มาถึงเงา โอ้ ก่อนนี่ จุ่มกุมเลยมีดปาดจบเนาะ แต่ว่าใส่มือนี่แหละพี่น้อง มีดอยู่ในเปะ หักเอาก็ได้ เอาค่ะ มันกำลังแตก คุณทุกกำลังใจขอบคุณหลายๆพี่น้องขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะ